สวัสดีครับผมเข้มนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องเกี่ยวกับ Bitcoin นะฮะแล้วก็เรื่องของข่าวสารในโลกคริปโตนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ DYDX นะครับผมแล้วก็ eBay นะครับที่มีเรื่องเกี่ยวกับโลก เอ็น เอฟ ที เกี่ยวกับคริปโตเนาะรวมถึงเรื่องของ Voyager หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับ วี ซี หรือว่า บริษัทที่มีเอี่ยวในเรื่องของคริปโตที่ ร่วงในช่วงนี้เนาะก็เรียกได้ว่า Celsius Three Arrows Capital Voyager นะครับผมก็ถือว่าช่วงนี้ถือว่า หลายเจ้าก็โดน domino effect อยู่พอสมควรในขณะนี้ คิดว่าข้อมูลข่าวสารสำหรับวันนี้เพื่อนๆน่าชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปเนาะแต่ก็ไม่ได้มีแต่ในเรื่องเกี่ยวกับข่าวร้ายๆอย่างนั้นเนาะยังมีในเรื่องของอีกหนึ่ง วี ซี เจ้าดังที่เหมือนที่จะได้ โอกาสอะไรบางอย่างในช่วงวิกฤตในขณะนี้นะครับก็คิดว่าข้อมูลข่าวสารสำหรับวันนี้ทำให้เพื่อนๆได้ประโยชน์แล้วก็ได้ไอเดียกันไปสำหรับตลาดคริปโตในช่วงนี้นะครับโอเคก็อย่างเช่นเคยนะครับผมก่อนที่ไปดูกันยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานคริปโต ดอกหน่อยเนาะอ้อแล้วก็อย่าลืมนะครับกดเข้าไปสั่งซื้อหนังสือ อิเล็กทรอนิกส์ ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับสำหรับรวมสูตรเทรด Bitcoin ที่ได้รวบรวมมาเนาะ backtest ย้อนหลังกว่า สิบ ปีเนาะลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นข้อมูลเกี่ยวกับ Bitcoin กันก่อนเลยแล้วกันนะฮะก็เรียกได้ว่า โพสต์รูปนี้ไปนะครับผมโพสต์เป็นคลิปวิดีโอนี้เนาะก็หลายคนน่าจะชื่นชอบกันนะครับสำหรับ ในเรื่องของราคา Bitcoin นั่นเองนะก็เรียกได้ว่าอารมณ์เหมือนอยู่บนเรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็กำลังมีน้ำขึ้นมานะครับผมหรือว่ากำลังที่จะลดต้นคออยู่พอสมควรนะขณะนี้อยู่เป็นช่วงที่เป็นหัวเรียวหัวต่อเนาะแต่ผมคิดว่าถ้าใครถือกันมาอยู่ในขณะนี้ก็คงที่จะแข็งแกร่งอยู่พอสมควรนะฮะเพราะว่าถ้าเราเข้าไปดูข้อมูล on chain จากทาง CryptoQuant ในขณะนี้เนาะเรียกได้ว่า Net Realized เอ่อขออภัย Unrealized Profit and Loss เนาะหรือว่าคนที่ถือ Bitcoin on chain อยู่ในขณะนี้ น้ำลดต้นคอหรือว่าสภาพคล้ายๆกับเรือที่ผมบอกนะฮะถือแก้วกาแฟชิวๆแล้วก็เหมือนเรือกำลังจะล่มถูกต้องไหมเรียกได้ว่าน้ำเข้าเรือนะฮะแต่ก็ยังถืออยู่ในขณะนี้ก็เลยได้ว่าถึงจุดที่แบบถ้าเราดูนะอยู่ในโซนที่เป็นสีฟ้าๆตรงนี้ก็คืออยู่ในต่ำคือถ้าถ้าจะต่ำแบบนี้ต้องย้อนกลับไปแบบปี สองพันยี่สิบ เลยนั่นเองในช่วงที่เกิดโควิดแคสในช่วงช่วงนั้นนะครับถือว่าเป็นหนึ่งจุดที่ต้องรอดูว่ามันจะสุดแล้วหรือยังอันนี้ก็ไม่มีใครตอบได้นะฮะก็ขอให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้เร็วๆแล้วกันนะครับรวมถึงนะครับผมเป็นหนึ่งข้อมูลของทาง Glassnode เนาะเป็นในเรื่องของตัว เอ่อ Dominancy Flow นะครับหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าเป็นเป็นเหรียญที่ move กับเหรียญที่ไม่ move เนี่ย สู้กันประมาณนั้นเนาะถ้าเราดูนะครับตอนนี้ก็เรียกได้ว่า อยู่ในตำแหน่งหรือว่าอยู่ในโซนที่มันแบบหลุดทะลุทุกอันเลยนะครับ เรียกได้ว่าเมื่อก่อนนี้ถ้าเราดูเนาะสำหรับตัว Dominance Flow นี้เวลาที่เส้นสีเหลืองๆตรงนี้มันมาอยู่โซนสีเขียวๆหมายความว่าช่วงนั้นนะมีโอกาสที่จะเป็นหลุมหรือว่าล่างถูกต้องไหมถ้าเราดูนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนปีสองพันสิบเก้าโอเคโซนนี้ตอนปีสองพันสิบห้าตรงนี้ตอนปีสองพันสิบสองอยู่หลุมมากๆตอนนี้เรียกได้ว่าก็ลงมาถึงโซนนี้เหมือนกันแต่ทะลุโซนไปเลยนะครับก็ต้องรอดูว่าครั้งนี้มันลงไปมากแล้วก็จะหลุมหรือไม่อันนี้ก็ตอบไม่ได้แต่ที่แน่ๆถือว่าการลงในรอบนี้ค่อนข้างที่จะ เอ่อเซอร์ไพรส์ดีเหมือนกันเพราะว่ามันได้ลงมาจนไปถึงหัวหรือว่าไปถึง high ในตอนปี สองพันสิบแปด ด้วยนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สิบกว่าปีของ Bitcoin ที่เกิดมาเลยนะครับปกติมันมันย่อมันมันจะไม่ลงไปถึงไปถึง high เก่าของ cycle ที่แล้วถูกต้องไหมแต่ครั้งนี้ เรียกได้ว่าแปลกเราก็ลงไปถึงหัวนะฮะถือว่าช่วงนี้ผมคิดว่าก็มีเซอร์ไพรส์แล้วก็น่าจะวัดใจใครหลายๆคนทดสอบจิตใจอยู่เหมือนกันนะฮะเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงสำหรับข้อมูลของเฮ้ยทำไมมันไปกินหัวเก่าคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องที่เจ็บปวดเนาะสำหรับในเรื่องของ เอ่อคนที่ถือ Bitcoin นะฮะก็เลยดูว่าเทกันอยู่อย่างต่อเนื่องในณขณะนี้นะครับล่าสุดก็ยังเทอยู่นะตอนนี้สูงที่สุดนะครับผมตั้งแต่ Bitcoin เคยเกิดขึ้นมาหรือว่า Net Realized Profit and Loss ก็คือ loss นั่นแหละหรือว่ายอมเทขายขาดทุนนะพูดกันตามตรงนะครับ เรียบร้อยแล้วก็สูงที่สุดแดงเป็นแท่งตรงนี้มาเลยนะครับผมในณขณะนี้เนาะก็ต้องรอดูว่าเวลาที่มันเทกระจาดมาเยอะๆขนาดเนี้ย มันจะเป็นเหมือนกับช่วงอ่ะสมมติถ้าเป็นโควิดถูกต้องไหมก็คือช่วงนี้อันนี้คือโควิด โควิดก็คือเป็นโซนที่แบบ ก็คือเยอะที่สุดตั้งแต่บิตคอยน์เคยเกิดมาในณขณะนั้นนะช่วงโควิดถูกต้องไหมฮะซึ่ง ตอนปี สองพันสิบแปด ช่วงที่แบบ bear market ก็เหมือนกันตอนนั้นก็หลุมแล้วก็คนเทพอคนเทมากๆปุ๊บเนี่ย ถึงค่อยกลับนะครับผมถึงค่อยอารมณ์เหมือนคนไม่ไหวแล้วโยนก่อนดีกว่าเว้ย กลับมาซะอย่างนั้นนะอันนี้หมายถึงรอบก่อนๆนะไม่ว่าจะเป็นตอนปีสองพันสิบแปด กลับขึ้นมาตอนปีสองพันยี่สิบโควิดกลับขึ้นมา ครั้งนี้สูงสุดในประวัติศาสตร์เหมือนกัน จะกลับขึ้นมาหรือไม่อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมก็ตอบไม่ได้นะครับก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลอันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นหนึ่งข้อมูล ในเรื่องของตัวชาร์ตเนาะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบกับสองร้อยห้าสิบนะอันนี้ก็ก็ ทาง นักวิเคราะห์นะครับผมเขามองว่า มันกำลังที่จะเกิดในส่วนของตัว Death Cross หรือว่าเส้นสองร้อยห้าสิบตัดกับเส้นเจ็ดร้อยห้าสิบนั่นแหละซึ่งเวลาที่เกิดเมื่อไหร่เนี่ยมันก็มักที่จะลงมาค่อนข้างเยอะเยอะจนค่าเฉลี่ยมันตัดอะเนาะก็คือเกิด Death Cross ถูกต้องไหม แต่เวลาที่มันเกิด Death Cross ก็คือส่วนใหญ่ถ้าเราดู มันมีมันมีแค่สองครั้งนะก่อนหน้านี้นะครับตอนปี สองพันสิบแปด แล้วก็ สองพันยี่ สิบ มันก็คือ มีโอกาสที่จะเป็นหลุมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆต้องใช้ข้อมูลต่างๆไปวิเคราะห์ข้อมูล เพิ่มเติมกันนะครับ โอเค ต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Skybridge กันบ้างนะครับ หรือว่าข่าวเกี่ยวกับ Bitcoin เนาะ ล่าสุดนะฮะทาง Skybridge หรือว่าคุณแอนโทนีสคาลามูชินะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง Bitcoin bull นะครับผม Bitcoin bull คนหนึ่งเลยก็ว่าได้เนาะก็ได้ออกมานะครับประกาศนะฮะว่าเตรียมที่จะยื่น เปิดสำหรับตัวกองทุน Spot อี ที เอฟ ให้กับทางกลตนะครับผมจากทาง Bloomberg เนาะก็ถือว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครเคยติดตามข่าวนะฮะก็ทาง Skybridge เนี่ยเคยถูก reject ไปตั้งช่วง ต้นปีที่ผ่านมาแล้วนะฮะแต่ล่าสุดก็ ยังยังไม่ยอมแพ้นะครับผมยื่นไปอีกทีนึงเขามองว่าก็จะเตรียมที่จะยื่นภายในสัปดาห์นี้นะครับผมยื่นให้กับทางกลตเนาะสำหรับตัว Spot Bitcoin นะฮะก็ไม่รู้ว่าจะ approve เมื่อไหร่นะแต่ถ้า approve ก็มีลุ้นเหมือนกันว่า ไม่รู้สิมันเป็นอีกหนึ่งข่าวดี หรือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นนั่นแหละ แต่เราไม่รู้มันจะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับผมสำหรับตัว Spot อี ที เอฟ นี้เนาะซึ่งปีนี้เกิดที่ออสเตรเลียแล้วไม่รู้มันจะเป็นเหมือนทองหรือเปล่าทอง Spot Gold ก็ เกิดขึ้นที่ออสเตรเลียก่อน แล้วค่อยเกิดขึ้นที่อเมริกาสำหรับตัว อี ที เอฟ นะ ครั้งนี้ <laughs> อันนี้กาวนะครับขออภัยไม่รู้จะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณอย่าเชื่อใครอย่าเชื่อผมเชื่อตัวเองเท่านั้นนะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องเกี่ยวกับ mining กันบ้างนะครับก็เรียกได้ว่าช่วงนี้สายเกมน่าจะชื่นชอบกันเนาะก็คือตอนนี้ ราคาการ์ดจอเริ่ม drop ลงมาอยู่พอสมควรนะฮะเพราะถ้าเราถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของทาง Glassnode เนาะตอนนี้นะครับผมรายได้ของคนขุดเหมืองเรียกได้ว่า หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น้อยลงกว่า ค่าเฉลี่ยปกติที่เขาได้นั่นเองถือว่าตกลงไปเนาะเรียกได้ว่าราคาบิตคอยน์มันร่วงลงมาแรงด้วยแหละนะครับก็เลยจะทำให้ รายได้หดหายอยู่พอสมควรนะฮะแล้วก็ตอนนี้ถ้าเราดู จี พี ยู นะครับผมราคาเนี่ยลดลงไปกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในณขณะนี้นะครับก็ตัวท็อปอันนี้ผมไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปหรือเปล่า สามศูนย์แปดศูนย์นะฮะ อาร์ ที เอ็กซ์ เนาะก็ปกติขายอยู่ที่ สามหมื่น หรือว่าพันเหรียญนะครับตอนนี้ก็ลดลงมา หกร้อยห้าสิบ โอ้โหเรียกได้ว่า โอ้ drop ลงไปเยอะอยู่พอสมควรนะฮะเยอะไปอยู่พอสมควรยังไงก็ลองพิจารณาเนาะหรือว่าถ้าใครอยู่ในตลาดของเกมหรือว่า ชื่นชอบในเรื่องของการประกอบคอมลองคอมเมนต์บอกมาหน่อยแล้วกันว่าตอนนี้ราคาเป็นยังไงกันบ้างนะครับราคาในไทยมือหนึ่งมือสองเป็นยังไงกันบ้าง เผื่อถ้าใครแบบเออประกอบคอมก่อนหน้านี้แล้วซื้อการ์ดจอไม่ไหวอาจที่จะ ได้โอกาสดีแล้วแล้วหรือเปล่านะเผื่อที่จะซื้อการ์ดจอมาเล่นเกมอะไรแบบนี้เนาะก็ก็ลองคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันหน่อยละกันนะครับโอเคต่อมา <coughs> ขออภัยต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ DYDX กันบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่ง DeFi เจ้าหนึ่งแล้วก็เป็นหนึ่ง Layer สองที่ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเต็งเหมือนกันนะเพราะถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลจากทาง Layer สอง Beam นะฮะตอนนี้อยู่อันดับสามเราจาก Optimism นะครับผมก็ถือว่าเป็น Exchange หรือว่าเป็นคือเป็น DeFi แล้วก็ที่เป็น Exchange นั่นแหละนะฮะที่ เน้นในเรื่องของตัว derivative หรือว่าแบบ trade future เลยนั่นแหละนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่ง DeFi เจ้าหนึ่งที่ถ้าเราพูดกันตามตรงก็หน้าหน้าตาค่อนข้างดี ก็เลยได้ว่าเป็น DeFi ที่เครื่องมือครบครันอารมณ์คล้ายๆกับ CeFi เลย หรือว่า Centralized Exchange เลยนั่นเองมี leverage อะไรต่างๆนะครับสำหรับตัว DYDX เนาะซึ่งล่าสุดก็คือก่อนหน้านี้อยู่อยู่บน Ethereum ที่เป็น Layer สองถูกต้องไหมตอนนี้ กำลังที่จะเปิดเวอร์ชันสี่นะครับ ก็คือจะอยู่ที่ ก็คือเขาจะเปิด chain เลยนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับ คือ DYDX Chain แล้วก็จะใช้ Cosmos เอส ดี เค นั่นเองนะครับ เป็น Tendermint Proof of Stake Consensus Protocol นะฮะ ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะเกิดการใช้งานมากน้อยแค่ไหน หรือว่ามันมีข้อดีอะไรยังไงอันนี้ผมไม่ไม่ได้ไปเจาะลึกเลยนะว่าทำไมเขาถึงไปเอ่อ Cosmos นะครับผมก็ก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับ ก็อาจที่จะมองว่าเฮ้ย Cosmos อนาคตอาจที่จะมีคนใช้งานเยอะนะ เพราะว่ามันก็ Luna ก็ใช้ Cosmos ถูกต้องไหมหลายๆโปรเจกต์ก็ใช้ Cosmos ก็คือถ้าไปใช้ Cosmos ด้วยอ่ะมันก็คุยกับชาวบ้านเขารู้เรื่องง่ายอ่ะก็คือสามารถที่จะให้ เม็ดเงินหรือว่าสภาพคล่องต่างๆ จากในในตัว Ecosystem ของ Cosmos เนี่ยที่ได้ใช้ Cosmos เนี่ยหลั่งไหลเข้ามาใช้ตัว DYDX ได้นั่นเองนะฮะก็ต้องรอดูว่า จะเป็นยังไงนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งข่าวดีในช่วงที่ราคาร่วงยับ ในณขณะนี้นั่นเองสำหรับตัว DYDX นั่นเองนะครับโอเค ต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในฟากของ eBay กันบ้างนะครับ ล่าสุดก็ซื้อนะครับผมสำหรับบริษัทคริปโตนะครับก็คือ เอ็น เอฟ ที Marketplace ที่ชื่อว่า No Origin นั่นเองนะครับ ซึ่ง จำนวนเงินที่ทาง eBay ซื้อเขาไม่ได้เปิดเผยเนาะซึ่งถามว่า No Origin ทำอะไรนะครับผมก็คือทำอย่างที่บอกเนาะเป็น เอ็น เอฟ ที Marketplace หน้าตาก็จะประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ต้องรอดูแหละว่า eBay จะซื้อเจ้านี้แล้วก็ปั้นให้จนเป็น eBay แห่งโลก เอ็น เอฟ ที ได้หรือไม่ เพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าตลาด เอ็น เอฟ ที หรือว่า Marketplace เนี่ยโอเค ช่วงนี้มัน drop ถูกต้องไหมแต่ถ้าเราดูvolume หรือว่ายอดขายหรือว่าเม็ดเงินต่างๆเนี่ยคนค่อนข้างให้ความสนใจค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ยังไม่มีสำหรับตัวผู้ชนะ หรือว่าเรายังไม่มี Amazon แห่งโลก เอ็น เอฟ ที อ่ะพูดพูดประมาณนั้นแล้วกันเนาะก็ต้องรอดูว่า ช่วงนี้โอเค ช่วงนี้ตลาดมันเพลาๆเขาจะปั้นหรือว่าเขาจะพัฒนาอะไรไปในทางไหน แล้วก็โอเค อนาคตถ้ามันมีbull run หรือว่าเกิดความคึกคักเนี่ยก็ต้องรอดูว่า ใครจะเป็นผู้ท้าชิงหรือว่ามาแข่งกันนั่นเองนะครับโอเค ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่โลกเก่าก็มาซื้อ ธุรกิจโลกใหม่อย่าง เอ็น เอฟ ที เพิ่มเติมแล้วนั่นเองนะครับโอเค ต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ เอ่อ Voyager นะฮะก็เลยดูว่าช่วงนี้มีข่าวของ วี ซี หรือว่าบริษัทลงทุนในด้านของเกี่ยวกับคริปโตค่อนข้างเยอะนะล่าสุด มีเรื่อง Voyager มาอีกแล้วนะครับผมก็เลยเรียกว่าเอ่อ Voyager มี exposure เนาะกับทาง Three Arrow Capital นะฮะเรียกได้ว่าก็คือเหมือนให้ Three Arrow Capital กู้นั่นแหละนะครับผมซึ่ง น่าจะนะ default นะครับผมรู้ว่าน่าจะผิดชำระนะสำหรับตัวสำหรับทาง Three Arrow Capital ที่ต้อง ชำระหนี้กับทาง Voyager นะฮะก็ถือว่าทำให้ Voyager ซวยไปด้วยเลยนะครับเรียกได้ว่ามีลูกหนี้แต่ก็ ไม่มันเก็บเก็บตังค์ไม่ได้พูดกันตามตรงนะครับผมเขาบอกว่า หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ btc นะฮะ โอ้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่พอสมควรเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็อีก สำหรับตัว ยู เอส ดี ซี อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับที่ที่ ต้องต้องมีประเด็นกับทาง Three Arrow Capital นั่นเองนะครับซึ่งก็เลยได้ส่งผลให้ตอนนี้ หุ้น Voyager ที่อยู่ในตลาด แคนาดานะครับผม ร่วงวันเดียวกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อือหือ โหดอยู่เหมือนกันนะฮะวันเดียว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็สำหรับ Voyager ทำอะไรนะ Voyager เนี่ยทำในเรื่องเกี่ยวกับเหมือนเป็น เอ่อ financial service เนาะให้บริการในเรื่องเกี่ยวกับการเงินแต่จะจะไม่ได้ให้กับรายย่อยนะให้กับรายใหญ่ๆต่างๆไม่ว่าจะเป็น exchange ต่างๆนะครับหรือว่า อย่างเช่น Three Arrow Capital ก็เป็น วี ซี อีกหนึ่งเจ้านั่นแหละที่ที่ มีความเกี่ยวโยงกับทาง Voyager เลยเดียว Voyager ซวยเลยนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไรนะมันก็เป็นโดมิโนถูกต้องไหมหรือว่ามันก็ อารมณ์เหมือนแบบผิดชำระหนี้อ่ะพูดพูดประมาณนั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ นะโอ้ก็ขอให้มันโดมิโนจบสักทีนะครับผมสักทีเนาะแต่ที่แน่ๆ ตอนนี้นะครับ เอ่อแซมแบงก์ฟรีดหรือว่า Alameda Research หรือ เอฟ ที เอ็กซ์ นั่นแหละนะครับผมซึ่งก่อนในนี้ถ้าใครจำกันได้เนาะ ได้ให้ BlockFi ยืมนั่นแหละหรือว่าช่วยเหลือทาง BlockFi เนาะประมาณ หมื่น ล้านบาทหรือว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐถูกต้องไหม ซึ่งล่าสุดก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับผมกับในกรณีของทาง Voyager เอออันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ คือ ผมกำลังดูอยู่ว่าเฮ้ยมันมันจะมีใครที่เป็นผู้ชนะไหมหรือว่าผู้อยู่รอดอารมณ์เหมือนคนอื่นตายใช่ไหมฉันให้กูให้กูเฮ้ยฉันเหมือนอารมณ์แบบเตรียมตัวมาพร้อมอยู่แล้วว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือว่ารู้อะไรมาหรือเปล่าไม่รู้นะฮะเรียกดู Alameda Research ปล่อยเงินกู้กระจุยเลยนะครับผมในช่วงนี้นะก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ถ้ามีผู้รอดอันนี้ผมไม่รู้นะแต่หมายถึงว่าถ้า Alameda Research เกิดความคึกคักหรือว่าแบบดังขึ้นมาเป็นที่หนึ่งขึ้นมาแล้วเนี่ยผมก็มองว่า เอ่อ เอฟ ที เอ็กซ์ มีโอกาสหรือไม่นะครับผมหรือว่า เอฟ ที ที มีโอกาสหรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับเพราะว่าเอ่อ เอฟ ที เอ็กซ์ ก็ถือว่าใหญ่แล้วก็ขยายไปในตลาดอเมริกาด้วยเนาะแล้วก็เตรียมที่จะไม่ได้เพียงแต่แค่ซื้อขายคริปโตแต่ยังต้องการที่จะซื้อขาย หุ้นด้วยนั่นเองก็เลยเรียกว่า all in one platform นะฮะซื้อคริปโตก็ได้ซื้อหุ้นก็ได้นะครับที่ เอฟ ที เอ็กซ์ สาขา ยู เอส นะก็ก็ต้องรอดูแหละสำหรับ ทีมทีมนี้นะครับว่าจะ เขาเรียกว่าอะไร ในวิกฤตก็คือมีโอกาสถูกต้องไหมก็ต้องรอดูว่าทีมนี้จะเป็นยังไงนะครับโอเคต่อมานะครับเดี๋ยวผมขอแจกของรางวัลเนาะสำหรับคนเพื่อนๆที่เข้ามาพูดคุยเข้ามาทักทายกันนะครับสำหรับผู้โชคดีที่จะได้ของรางวัลจากทาง Crypto Dog ไปก็คือ จะได้โอเค คุณโนเนมนะครับผมขอบคุณที่ทักเข้ามาเนาะแล้วก็เข้ามาพูดคุยนะครับผมได้ มาคอมเมนต์เนาะในคลิปวิดีโอที่ผ่านมานะครับยังไงทักเข้ามาที่ ไลน์ แอท คริปโต ด็อก แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะครับรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เข้าไปสั่งซื้อ EBOOK นะครับผมสามารถที่จะกดลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้าไปสั่งซื้อหนังสืออิเล็กทรอนิกส์สำหรับรวมสูตรนะครับในการเทรด Bitcoin แล้วก็ทำการ backtest ย้อนหลังกลับไปเป็นสิบปีเอามาแบ่งปันกันนะครับคิดว่าน่าจะได้ไอเดียจากหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เล่มๆนี้นะครับผมลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปนี้เนาะ รีบสมัครขอไปรีบสั่งซื้อ ก่อนปรับราคากันได้เลยนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอเคครับผมสุดท้ายนี้นะครับต่อให้ข่าวดีหรือว่าข่าวไม่ดียังไงไม่ได้ส่งผลอะไรเกี่ยวกับราคานะครับข่าวดีอาจที่จะราคาร่วงก็เป็นไปได้นะครับผมรู้ว่าโปรเจกต์ดีแค่ไหนก็อาจที่จะราคาร่วงยับก็เป็นไปได้นะทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าเชื่อใครอย่าเชื่อผมเชื่อตัวเองเท่านั้นนะครับผมไม่มีอะไรแน่นอนในตลาดการลงทุนเนาะยังไงตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับศึกษาข้อมูลด้วยตัวเอง do your own research นะครับโอเคก็ขอให้โชคดีนะครับผมอย่าเชื่อใครอย่าเชื่อผมเชื่อตัวเองศึกษาด้วยตัวเองนะโอเคสวัสดีครับ